ครับต่อจากคลิปก่อนนะ อันนี้เป็นเรื่องของเจอผีห้อง 105 นะครับ เรื่องต่อจากครั้งก่อนที่ว่าไปต่างจังหวัดคนเดียวนะครับ 9 มิถุนา 2555 หลังจากถึงที่พักเรียบร้อยก็คือแฟนจอง ห้องให้นะครับ ก็ไปดูถึงเรียบร้อยก็ตามแผนที่ไป นะ ไปถึงมันเป็นตึกตัว U นะครับ เป็นตึกตัว U แล้วก็รถเข้าไปจอดตรงลานจอดรถ แล้วก็มองเห็นแล้วศาลพระพรหมนะครับ มีศาลพระพรหมตั้งอยู่สีขาวนะ องค์พระพรหมสีทองเลย แล้วก็มองดูศาลนี้ตั้งผิดนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าตั้งผิดแบบนี้พระพรหมไม่อยู่นะ เราก็ไม่เป็นไรยังไงแล้วก็มีครูบาอาจารย์ของเราอยู่นะครับ ก็เข้าไปถามนะ reception คุยกับเขาบอกว่าจองห้องไว้ชื่อนี้ชื่อนี้ นะครับเขาก็บอกอ๋อ ห้อง201นะครับ เป็นห้อง201เราก็โอเคขนของขึ้นห้องเอากุญแจอะไรเรียบร้อย เข้ามาในห้องนะครับเราก็โอเคเหนื่อยนะปวดขามาก ก็เลย เอาของที่บางส่วนที่จำเป็นออกมา แล้วก็ถึงห้องทุกครั้งนะครับที่ไปถึงที่พักนะอันนี้ส่วนตัว จะกางเขตอาคมก่อนนะก็คือขอครูบาอาจารย์นะครับบารมีช่วยปกป้องห้องนี้คือเราจะอยู่ห้องนี้สิ่งที่ไม่ดีอะไรต่างเคลียร์ออกไปก่อนนะฉันขออยู่ก่อนนะแล้วค่อยว่ากันนะขอบคุณก็อะไรก็ว่ากันไปโอเค รอแฟนเลิกงานมาเขาก็ ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาหาแล้วก็ ออกไปหาอะไรทานกันนะครับ วันต่อมาเป็นวันที่ต้องไปธุระนะ วันที่10นะครับ10 มิถุนาไปทำธุระนะเราก็คิดไว้ในใจว่า น่าจะเสร็จ แล้วก็กลับมาตอนเย็นก็กลับเลยนะครับน่าจะเสร็จสักบ่าย 3อย่างเงี้ยเสร็จสักบ่าย 3แล้วก็ขับรถกลับได้เพราะไม่มีปัญหาโอเคประมาณนั้นไปทำธุระตั้งแต่เช้าโอเคเสร็จเรียบร้อยอะไรต่างๆนะ ปรากฏว่า ไม่ทันนะครับกว่ารถติดมากวันนั้นรถติดมากกลับมาถึงเนี่ย เขา ออกมาจากคุยธุระเสร็จเรียบร้อยแฟนก็จะบอกเอามาหาแฟนแฟนก็บอกแล้วว่า ที่จะห้องพักนะเขาขอคืนห้องแล้วนะเพราะว่าเราจองแค่คืนเดียว นะก็คือเขาให้ห้องคนอื่นเขาแต่สัมภาระเราน่ะเขายังเก็บไว้ให้จะเอายังไงก็บอกว่าเอ้ยมันค่ำแล้วมันดึกแล้วนะขับรถก็ไม่ไหวแล้วสายตาสั้นด้วยจะต้องขับรถโอ้โหทางไกลเลยนะครับก็เลยถ้างั้นโอเคเหนื่อยก็เหนื่อยนะอ่ะถ้างั้นขอต่ออีก1คืน เขาบอกว่า เตียงเดี่ยวไม่ได้แล้วนะห้อง201เป็นเตียงเดี่ยวคุณต้องได้เป็นห้อง105นะครับแล้วเป็นเตียงคู่ สะดวกไหมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเราก็บอกโอเคไม่มีปัญหาอะไรขอแค่มีที่ให้นอนนะไม่มีปัญหาตอนนี้ขอให้นอนก่อนเพราะเหนื่อยมากกลับเข้ามาถึงที่พักเรียบร้อยเขาก็เอาของเข้าใส่ในห้องให้สัมภาระใส่ในห้องให้เรียบร้อยเอากุญแจแล้วก็รีบ ไปหาอะไรกินนะครับเพราะว่าเหนื่อยเหนื่อยกันมาก ไปกินปลาจุ่มถ้าจำไม่ผิดวันนั้นนะ เสร็จเรียบร้อย แฟนพากลับ ทางลัด นะมันไม่ใช่จังหวัดเราเราไม่รู้เรื่องนะเขาพากลับทางลัด ผ่านวัด น่ารักมาก ก็เลยถามทำไมถนนใหญ่ๆมีไม่พาไปทำไมต้องมาทางลัดทางลัดคือเข้าหน้าวัดแล้วออกประตูหลังวัดซึ่งท้ายประตูหลังวัดน่ะเป็นป่าช้า เราคิดว่าไม่มีอะไรหรอก ขี่ไป นะ เสร็จเรียบร้อยกลับมาถึงห้อง อาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วทีเนี้ยมันก็เป็นเตียง แยกถูกไหมเป็นเตียงแยกมันก็ต้องนอนใครนอนมันเราก็นอนเตียงฝั่งซ้ายห้องแล้วให้แฟนก็นอนฝั่งขวาห้อง สักพักหนึ่งนะครับตอนประมาณตี 3กว่าประมาณตี 3:20รู้สึกเหมือนมีคนขึ้นเตียง เราก็ ลืมเล่าว่าหลังจากเข้ามาห้องพักเราไม่ได้กางเขตอาคมในห้องแล้วนะเพราะเราคิดว่า อีกแค่คืนเดียวอ่ะแล้วอีกนิดเดียวก็จะไปแล้วแล้วครูบาอาจารย์ก็น่าจะยังอยู่นะแต่เราลืมสังเกตว่าห้องที่เราอยู่น่ะมันเป็นตัวยูเราไปอยู่ตรงท้ายตัวยูเลยมันเป็นมุมอับของตึกเลยนะครับมันเป็นมุมอับคือตามฮวงจุ้ยเนี่ยห้องเนี้ยแย่ไม่ควรจะอยู่เป็นมุมตรงทางโค้งเลยแล้วก็เอาไงดีวะ <chuckles> ไม่เป็นไรไม่มีอะไรหรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับแล้วนะครับ เสร็จแล้วทีเนี้ย นอนตี 3 ตี 3:20รู้สึกเหมือนมีคนขึ้นเตียง เขา มาทางปลายเตียงเขาก็เอาแขน ขึ้นมาที่ขย่มตรงมาจับที่นอนแล้วมันก็ที่นอนก็จะยุบถูกไหมเราก็จะรู้สึกเหมือนมีคนมีอะไรขยับเหมือนมีคนขึ้นเตียงขึ้นมาเราก็ โอเคมี คิดว่าเป็นแฟนถูกไหมว่าอาจจะเป็นแฟนอยากมานอนด้วยมานอนกอดอะไรอย่างเงี้ยพอมีคนขึ้นเตียงมาแล้วมันเป็นเตียงเดี่ยวถูกไหมครับเตียงเดี่ยวเล็ก มันถ้าจะนอน2คนเราต้องขยับให้เขาถูกไหมเพราะงั้นมันก็เบียดกัน หรือจะนอนซ้อนกันก็นอนไม่ได้หนักตาย <chuckles> เราก็โอเคเราก็ขยับให้นิดนึงแล้วพอเวลาเราขยับเนี่ย เราขยับไปทางขวา คนขยับเนี่ยมันก็ต้องมองดูใช่ไหมว่าขอบเตียงเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนเพราะไม่งั้นเราจะตกเตียง สายตาเราก็เลยลืมตามองที่ขอบเตียงเราก็ขยับมาให้ เขาขึ้นมาแล้วเขาก็กอดขาเรานะใช่เขาก็ไล่กอดเลยกอดตั้งแต่ปลายเท้ากอดกอดกอดขาขึ้นมา เราก็ขยับให้แล้วเราก็ลืมตามองขยับขอบเตียงเราก็ สักพักหนึ่งตาเนี่ยมองไปทางอีกเตียงหนึ่ง เหมือนในหนังผีเลย ตามองไปอีกเตียงหนึ่ง เอ๊ะ แฟนนอนที่อีกเตียง ในใจบอกแฟนนอนที่อีกเตียงไม่คิดอะไรยังไม่คิดอะไรตอนนั้นสักพักหนึ่งแฟนนอนที่อีกเตียง อ้าว แล้วที่กอดขาเนี่ยใคร กอดใหญ่เลยนะกอดขาเราใหญ่เลย เราก็เลย <chuckles> ก้มหน้ามองดู นะมันก็มืดมันไม่มีสว่างนิดหน่อยแค่นั้นเองไม่เปิดไฟอะไรไว้เลยนะครับมันก็มีแสงนิดๆนะออกมาจากตรงกระจกแค่นั้นเอง กระจกข้างนอกไฟข้างนอกมันส่องเข้ามา ก็เห็นเป็นเด็กวัยรุ่น หน้าตาดีขาวน่ารักเลยสไตล์เกาหลีเลยดูแล้วน่าจะประมาณปี1ปี2แค่นั้นเองเขาก็ยิ้มให้เราเราก็เอ้ยใครหน้าตาน่ารักดีจังสักวันหนึ่งคิด เข้ามาได้ยังไง เป็นโจรหรือเปล่า ห้องไม่ได้เปิดไม่มีการงัดการแงะแล้วโจรบ้าที่ไหน มันจะมากอดเจ้าของห้อง ถูกไหม โจรบ้าที่ไหนมันจะมากอดขาเจ้าของห้อง มันมีแต่จะขโมยของแล้วมันก็จะวิ่งหนีออกไปแค่นั้นแหละ ใช่ใช่ไหม อยากรู้ว่าใช่ไม่ใช่ มันมี2กรณี ถ้าไม่ใช่เทวดาก็เป็นผีแค่นั้นแหละ ในใจคิดเลย นะ สมเด็จองค์ปฐมพระแม่อุมาพระแม่กาลีไว้ใต้หัวไว้ใต้หมอน แค่นั้นแหละคิดถึงเลยว่า ขอบารมีพระธรรมช่วยให้เห็นไว้เถิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอะไร แค่นั้นแหละแล้วก็ยกมือซ้ายขึ้น แล้วก็เป็นรูปสวัสดิกะ ตรงกลางฝ่ามือเลยสีทองแล้วก็แสงสีทองน่ะส่องไปที่ร่างนั้นน่ะ เขากรี๊ดเลย กรี๊ดแล้วเงยหน้าขึ้นมา เป็นศพ ใช่เป็นศพกำลังเละน้ำหนองเนี่ย ไหลโอ้น้ำเลือดน้ำหนองไหลเละเลยอ่ะที่เขาเรียกว่าสุกี้น้ำอ่ะไหลออกมาหมดเลยแล้วก็ อึ้งเลยเผลออย่างเงี้ย ค้างเลยสักพักนึงเขาก็หาย แล้วก็ ช็อกไปเลยอ่ะ คือปกติเคยแต่เขาเข้ามาใกล้อ่ะหรือมองเห็นตรงนั้นตรงนี้มีเสียงเป็นกระทรงกระซิบมองเห็น แค่นั้นแหละมองเห็นแต่นี่คือจับเลยนะ เป็นครั้งที่3ที่โดนผีจับ โดนผีสัมผัสอันนี้มาจับแล้วจับใกล้มากคือมาจับเกาะขาเราเลย โอ๊ยกอดใหญ่เลยนะแล้วก็ ช็อกเลยแบบ อย่างเงี้ย เฮ้ย สักพักหนึ่งตั้งสติขึ้นมาได้รีบเอาพระใต้หัวนอนออกมากำเลยแล้วก็โอ้ยขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ช่วยด้วย โอ้โห แค่นั้นแหละ นั่งทำใจนอนทำใจสักพักหนึ่งลุกขึ้น ลุกขึ้นแต่ไม่ลุกจากเตียงนะยังเอนตัวขึ้นมาเอาไงดีเอาไงดี เปิดไฟ ต้องเปิดไฟก่อนไปเปิดไฟห้องน้ำพอให้มีแสง เปิดไฟสักพักหนึ่ง ดูของเก็บนั่นเก็บนี่เปิดทีวีเปิดทีวี เปิดทีวี นะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามีเสียงมีแสงมีไฟผีจะไม่มา มาจริงๆถ้าเขาจะมาเขาก็มาได้ <chuckles> เคยเจออีกเรื่องหนึ่งนะ โอเคสักพักหนึ่งอาบน้ำครับ ตี 4อาบน้ำเลยไม่สนอาบน้ำแปรงฟันอาบเสร็จมาแต่งตัวปลุกแฟนบอกตื่นตื่นตื่นไปเดี๋ยวไปได้แล้วไปหาอะไรกินไม่บอกยังไม่บอกนะ จนกลับออกมา ไปหาเป็นโจ๊กเป็นข้าวต้มตอนเช้า ก็ถึงมานั่งคุยกันที่ร้านน่ะ รีบเช็คเอาท์อะไรเรียบร้อยเลยออกมานั่งถึงร้านแล้วบอกเลย เมื่อตอนตี 3:30โดนผีหลอก แฟนยังบอกไม่เชื่อ ทำไมไม่รู้เรื่องมึงจะรู้เรื่องอะไรมึงนอนหันหลังให้กูอ่ะเนี่ยมองมาข้างหน้าเฮ้ยแฟนอยู่อีกเตียง เราก็บอกว่าเจอจริงๆ ก็เลยบอกว่าสงสัยเป็นเพราะว่าผ่านป่าช้า ก็เลยเจอ นะครับ โอ้โหเรื่องนี้น่ากลัวมากเขามาจับถึงที่ นะสงสัยเป็นกับเรื่องก็หนึ่งก็คือเราไปผ่านในบริเวณที่ของเขาสองคือเรื่องของฮวงจุ้ยด้วยนะครับเพราะมาห้องมันเป็นห้องจุดมุมอับและสามก็คือ พระพรหมที่มีน่ะไม่มีเพราะเขาตั้งศาลผิดนะครับโอ้โหน่ากลัวมากเรื่องนี้ใครไปนอนที่ไหนก็ฝากระวังด้วยแล้วกัน